สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนของเดือนกุมภาพันธ์นะ แล้วก็จะเป็นของชาวราศีเมถุนจ้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันเนาะ ว่าชาวราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะว่าคลิปเนี้ยจะยังไม่ได้ดูเรื่องความรัก เพราะจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งเพื่อจะได้ดูละเอียดขึ้น แยกเป็นคนโสดกับคนมีคู่อะไรแบบนี้นะ งั้นคลิปนี้เราก็จะมีเรื่องงานเรื่องเงินสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะจ๊ะประมาณสี่เรื่อง สี่เรื่องก่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอสับไพ่ก่อน นี่ชาวราศีเมถุนนะ มาดูซิ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภ เดือนนี้เรื่องไหนเด่น มีอะไรต้องระวังไหม เป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาเลย ชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์จะเดินทางหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อาจจะได้เดินทางทางน้ำ ไม่ไปไกลใกล้ๆ แต่มีการเดินทางทางน้ำเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราดูหน้าไพ่อีกที เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องงานก่อน <laughs> เรื่องงานก่อน ชาวราศีเมถุนเป็นยังไง เออ มีเกี่ยวกับน้ำเข้ามานิดหน่อย อ่า บอกเลย ชาวราศีเมถุนนะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยปวดหัวกระบาลมากเลย หาทางออกอะไรไม่ค่อยได้เรื่องงาน ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ เจ้านายก็พาเครียด เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยโอเค บางทีก็ไม่ช่วยงาน คือเขาพวกเขาก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้คุณเครียดหรอก แต่ว่าบางทีด้วยอาจจะโดนกดดันมาอีกที หรือว่าด้วยด้วยระบบของงานอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ทุกคนก็เครียดกันไปหมดนะ หรือแม้แต่ทั้งแม้กระทั่งคุณทำงานคนเดียว บางคนเป็นเจ้าของกิจการเอง หรือว่ารับผิดชอบตัวเอง ทำงานฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระเงี้ย ก็ปวดหัวกระบาลกับงานในช่วงนี้ บอก บอกตรงๆ คือแบบไม่รู้จะทำยังไงเลย คิดไม่ตก เหมือนโดนห้อยหัวเอาไว้ บางทีลูกค้าสั่งงานอะไรที่แบบจะไปทำให้ยังไงวะเนี่ย จะไปทำอีท่าไหนให้วะเนี่ย โอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงเลย โห ขออะไรที่แบบว่า คือบางทีลูกค้าก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ขอขอมาบางทีมันก็เกินลิมิตไป มันทำไม่ได้ อะไรอย่างนี้ มันก็ต้องมา บางคนก็นั่งแก้งานไปเถอะ แก้แล้วแก้อีก แก้จนปวดหัวจนสุดท้าย อะไรก็ไม่รู้ ไม่เสร็จสักทีวะ รำคาญ อะไรอย่างนี้ บอกเลยมีความรำคาญปวดหัวปวดกระบาล เซ็งที่สุด อืม อันนี้คือต้นเดือนนะ แต่คราวเนี้ย <laughs> ขอให้คุณอดทนนิดนึง พอกลางเดือนเท่านั้นแหละ งานทุกอย่าง <laughs> สำเร็จหมดเลย ทุกอย่างเลยนะ แบบเดอะสตาร์ขึ้นแล้ว ผู้บรรลุความสำเร็จ ตอนแรกปวดหัวกระบาลมากเลย ดีลไม่ได้ แทบจะวางมวยกันในที่ทำงานกับลูกค้าด้วยอะบางที เออ หรือบางคนก็ไม่นะ เก็บเงียบ เพราะมันพยายามนั่งแก้อยู่คนเดียวไม่สนใจ แล้วก็นั่งคิดไม่ตกกุ้มอกกุ้มใจอยู่คนเดียว พยายามแก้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 ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นั่นแหละ ปวดหัวก็ช่างมัน ก็ทำไป พอถึงกลางเดือน เอ้า งานทุกอย่างที่ทำมาก่อนหน้านี้ ที่ทุ่มเทแก้แล้วแก้อีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก พูดประสานงานกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ตอนแรกคุยไม่รู้เรื่อง กลายเป็นเอาพอกลางเดือนทุกอย่างง่าย ทุกอย่างสบาย ทุกอย่าง smooth บรรลุความสำเร็จกันไปเลย ง่ายมากนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างบอกเลยถ้าหากใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับน้ำมีการเดินทางใช้น้ำมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะ หรือพวกขายเครื่องดื่ม เปิดร้านขายขายพวกน้ำพวกเครื่องดื่มอาหงอาหาร ส่วนใหญ่เป็นน้ำนะร้านน้ำคาเฟ่คาเฟ่ใครที่ทำอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้ว่าขายพวกมีธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวอะไรเงี้ย พวกนี้จะดี ต่อให้เป็นเครื่องสำอางหรือว่าพวกของสวยงาม ถ้าหากเป็นพวกมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง น้ำตงน้ำตกโลชั่งโลชั่น น้ำตบ น้ำตบ <laughs> น้ำตบโลชั่นอะไรพวกเนี้ย ที่มีธาตุน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง เออ หรือว่าขายคงขายครีมขายอะไรพวกเนี้ย ดีมาก ช่วงนี้รู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างโอเคเลย ที่ถ้ามีธาตุน้ำเลยนะเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเดินทางโดยใช้น้ำ ข้ามน้ำข้ามทะเลอะ อย่างที่บอกบางคนอาจจะไปใกล้ๆ บางคนไปไกลๆ ยิ่งถ้าหากใครที่ไม่ได้ทำงานอยู่กับที่นะ มีการเดินทางด้วยทะเล ไปในทะเล หรือใช้แม่น้ำลำคลอง หรือนัดเจออะไรอย่างเงี้ย ลูกคงลูกค้าที่มันอยู่ติดกับริมน้ำ ที่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องบอกเลยว่าสำเร็จง่าย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่บอกเลย ถ้าอยู่ช่วงกลางเดือนนะ ถ้าอันนี้เป็นทริคสำหรับบางคน ถ้าอยากจะคุยงาน อยากจะดีลงานให้มันผ่านง่ายๆ กรวดน้ำให้ตัวงานของคุณเองนะ ทำบุญก่อน ทำบุญอะไรก็ได้ให้ใจสบาย ให้รู้สึกถึงความสว่างของบุญน่ะ พอได้ละ กรวดน้ำเลย กรวดน้ำแล้วแผ่ให้งานที่ตัวเองทำอยู่ สัมมาอาชีพงานที่ตัวเองทำ ให้คนที่ร่วมงาน ให้ลูกค้าที่มาดีลงานกับคุณ กรวดน้ำแล้วให้ไปเลย แล้วบอกขอให้ทุกอย่างราบรื่น ร่มเย็น เรียบร้อย ดีลง่ายๆ เดี๋ยวคอยดูคาดว่าน่าจะได้นะ <laughs> อันนี้คือหน้าไพ่เขาขึ้นมาบอกอย่างนี้ โอเค ก็บอกกันตามนี้ไปลองทำดูนะ กับอีกอย่างนึงอีกทริคหนึ่ง ถ้าหากนัดลูกค้า นัดเจ้านาย นัดคนที่คุณจะดีลงาน หรือว่าไปคุยตกลงเรื่องงานอะไรต่อมีอะไรด้วย นัดริมน้ำนะ ให้มีธาตุน้ำเข้ามาใกล้ๆตัวนิดหนึ่ง เออ นัดกินข้าวร้านริมน้ำก็ได้ ถ้าหากเกิดสามารถเลือกได้ หรือไม่ถ้าหากนัดตามสถานที่ต่างๆ พยายามไปร้านที่เหมือนกับเครื่องดื่มอะ เครื่องดื่มอร่อย เลยตกแต่งริมน้ำใกล้น้ำหรือมีเกี่ยวกับน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือน่ะ ชวน ชวนแล่นลงแล่นเรืออะไรไปเลยบางคนถ้าหากเกิดบริษัทมีงบประมาณก็พาไปท่องไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรแล้วแหละ แล้วก็ไปคุยงานดีลงานกันที่ทะลงทะเลก็ได้นะ เออ อย่างนั้นเลยก็ได้ <laughs> ในสำหรับบางกรณีนะ บางกรณีก็ไปดีลงานให้เรียบร้อยเหมือนได้พักผ่อนในตัวด้วย ขอให้มีธาตุน้ำกับน้ำเข้ามาใกล้ๆคุณนิดนึงแล้วกัน และจะสำเร็จง่าย เออ ต่อไปนะ กลางเดือนเนี่ยเริ่มสำเร็จมาแล้ว พอปลายเดือนคาดว่าจะได้รางวัลอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ พอสำเร็จแล้วก็เลยได้รางวัล หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยแห่งชัยชนะ หนึ่งถ้วยแห่งรางวัล คุณจะแฮปปี้มาก เปรมปรีปรีดา แทบจะฉลองกันเลย ในช่วงปลายเดือนนะ จะสิ้นเดือน จะสิ้นเดือน ปลายเดือนสิ้นเดือน คือเรียกว่าดีมากอะ ประสบความสำเร็จและ อะไรที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดใน ในทางที่ดีนะ ในทางที่อะไรที่คุณไม่ต้องการก็จะไม่ได้หรอก เออ เรียกว่าหนึ่งถ้วยขึ้นมาอย่างนี้คือสวยแล้ว เรียบร้อย ระวังแค่ช่วงเดียวคือช่วงต้นเดือนเท่านั้นเอง เหนื่อยหน่อย ปวดหัวกระบาลกันนิดหนึ่ง โอเค ผ่านเนาะ เรื่องงานดีมากแล้ว ไปดูเรื่องการเงินกันดีกว่า การเงินสวยไหม สวยแบบการงานไหม แบบการงานกลางเดือนเป็นต้นไปคือสวยมาก มาดูการเงินกัน เฮ้ย การเงินก็ได้อยู่ ราชินีถือดาบ ราชาถือถ้วย ขุนศึกถือถ้วย บอกเลยการเงินช่วงเนี้ย สะพัด ใช้สบาย ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าเหมือนจะแอบขี้งกนิดนึง อันนี้ช่วงต้นเดือนนะ อันนี้ช่วงต้นเดือนก่อน ราชินีถือดาบขึ้น ไม่ตัวคุณเองก็คนที่มีอำนาจเหนือกระเป๋าตังค์คุณ <chuckles> ที่เข้ามามีส่วนเอี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกับคุณน่ะ อ่า ถ้าหากไม่มีก็อาจจะตัวคุณเองนั่นแหละ ช่วงต้นเดือนมีความรู้สึกแบบงกอ่ะ ขี้เหนียวนิดนึง ไม่ค่อยอยากใช้จ่ายแบบ ไม่อยากจ่ายอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวก็ไม่อยากจ่าย ไม่รู้ทำไมมันเกิดฟีลลิ่งแบบนิดนึงก็ไม่เอา นิดนึงก็ไม่ได้ บางคนยอมแบบว่ามีนะแบบ นั่งแท็กซี่สบายก็ได้ ก็ได้นะ นั่งแท็กซี่ นั่งรถไฟฟ้า นั่งอะไรให้มันสบายๆก็ได้อะ แต่ถ้าหากเกิดมันใกล้ๆแล้วคุณรู้สึกว่าตัวเองเดินได้ ก็ไม่นั่งอะ เดินไป หรือบางทีก็นั่งอะไรที่แบบว่าราคาถูกลง ลำบากหน่อยถูกลง แต่ประหยัดประหยัดเงิน แนวนี้เลยอะ หรือบางทีแบบซื้อของซื้อของ โอ๊ย ไม่ต้องไปซื้ออะไรที่แบบมันดีเวอร์ก็ได้ เอาแค่พอใช้ได้ดีหน่อยพอใช้ก็พอแล้ว แบบไม่ต้องไปเวอร์วังอลังการอะไร มันจะมีฟีลลิ่งแบบเนี้ย เออ แต่ก่อนอาจจะใช้แบบดีเลิศดีเวอร์มา มาก่อนก็ได้นะ แต่พอเข้าเดือนเนี้ย พอช่วงต้นเดือนอาจจะเป็นว่าคุณวางแผนจะไปใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนปลายเดือนก็ได้ มีสิทธิ์เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ช่วงต้นเดือนเลยแบบแอบงกนิดนึงอะ เพื่อจะได้เก็บงบให้มันมีงบประมาณ เพื่อจะให้ใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนกับปลายเดือนเยอะๆนิดนึง เพราะมันก็ช่วงเทศกาลด้วยเนาะ อ่า บางคนอาจจะอยากซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์แบบชิ้นใหญ่ๆพิเศษนิดนึง เออ ให้คนที่รัก ให้ครอบครัว ให้แฟน ให้ใครก็แล้วแต่คุณ เออ อาจจะอยากเก็บเงินไว้เพื่อการนั้นมากกว่าก็เป็นไปได้ แต่บอกเลยเดือนนี้การเงินสวยทั้งเดือน ไม่ต้องห่วง คือเรียกว่ามีใช้จ่าย มีหมุน แถมบอกเลยบางคนเนี่ยเป็นฝ่ายได้รับด้วยนะ มีคนมาให้เงินให้ทอง มีคนมาให้ของขวัญอะไรอย่างนี้ เรียกว่า หรือบางคนให้ของมาแล้วคุณเอาไปแปลงเป็นเงินเป็นอะไรต่อได้อะไรอย่างเงี้ย บางคนได้ทองด้วยนะ <chuckles> มีสิทธิ์ได้นะจ๊ะ บางคนได้ทรัพย์ ได้แบบเป็นทองคำเลย ได้ของมีค่าเลย เออ เอาไปแปลเป็นเงินก็ได้ หรือจะเก็บไว้ใส่สวยงาม ก็แล้วแต่คุณเลยได้หมด แต่บอกเลยว่ามีสิทธิ์ได้ของมีค่า ได้เงินได้ทองแล้วคือเงินเนี่ยเข้ามา ทรัพย์เข้ามาแบบสบายน่ะ พูดเลยว่าสบาย เดือนนี้เป็นเดือนที่สบายสำหรับคนราศีเมถุนเลยนะจ๊ะ เรื่องการเงินนะ อ่า โอเค การเงินผ่าน เลิศ งานก็โอเค ปวดหัวแค่แป๊บเดียว แต่เงินดีแทบทั้งเดือน อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง บอกแล้วความรักเราจะแยกไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อจะได้ดูละเอียดให้ได้เนาะ อ่า มาเลย งั้นเรามาดูเรื่องสุขภาพกันก่อน เอาสุขภาพ เอาสลับกัน คืองานค่อนข้างโอเคใช่ไหมกลางเดือนถึงปลายเดือน ส่วนการเงินดีเกือบทั้งเดือน แต่คราวนี้สุขภาพนี่สิ กลายว่าสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ช่วงต้นเดือนเนี่ยยังพอได้ประคับประคองตัวเองไว้ได้ สบายๆ พอใช้ชีวิตได้ตามปกติอยู่ แต่ก็เริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกตินิดนึง เริ่มแบบออดๆแอดๆนิดนึงอ่ะ เออ ไม่ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแบบจะเดินเหินอะไรก็ไม่คล่องตัว แล้วมันรู้สึกถึงความรู้สึกตัวเองอ่อนล้าอ่อนเพลีย เริ่มหมดแรง แต่ว่าก็ยังทำกิจกรรมทุกอย่างได้ตามปกตินะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่เริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้ว เอ้ย เหมือน เหมือนจะป่วยอะ ความ สัญญาณความป่วยไข้มันชักจะมาเว้ย เออ อะไรแบบเนี้ย เริ่มมาแล้ว เออ อันนี้ต้นเดือนไม่มีปัญหา ออก เออ เริ่มออกอาการกลางเดือน โรคประจำตัวมีอะไรมั่งเนี่ย ช่วงเนี้ยจะกำเริบนะ ให้ระวังกันนิดนึง ถ้าหากบางคนไม่มีโรคประจำตัวให้ระวังการบาดเจ็บฟกช้ำดำเขียว บางทีอาจจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งบางทีไม่ใช่คุณไปทะเลาะกับเขาแต่มันโดนลูกหลง แต่บางทีก็อาจจะตัวคุณก็ได้นะ เออ มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งแล้วอาจจะมีการแบบลงไม้ลงมือก็ได้ ฟกช้ำดำเขียวบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ย มีการถูกฟาด มีการโดนของกระแทก โดนของฟาดลงบนตัว ให้คุณระวังนิดนึง บางทีของตกใส่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังด้วย หรือบางคนแบบเพื่อนเล่นกัน หรือว่าแบบว่าเลี้ยงส่งเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงน้องแมวน้องหมา น้องก็เล่นกันกระโจน แล้วคุณก็โดนหางเลขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย บาดเจ็บเลย เออ แต่เท่าที่ดูเนี่ยส่วนใหญ่จะออกอาการแบบแนวฟกช้ำดำเขียวช้ำใน เออ ให้ระวัง ให้ระวัง แล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะ บางคนมันเหมือนเดินแล้วมันไม่มีอาการ ไม่มีเลือดไหล ไม่มีอะไรออกมา แต่มันช้ำข้างใน เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นของกระแทกใส่ตัว หรือคุณไปชนอะไรแรงๆ อะไรอย่างเงี้ย ไปเช็คนิดนึงนะ เออ เช็คนิดนึง หรือถ้าหากเห็นใครเขาทะเลาะกัน หรือสัตว์เลี้ยงเขาเล่นกันอยู่แรงตีกัน พยายามอยู่ห่างๆนิดนึง หรือพยายามหาวิธีอะไรที่แบบ เลี่ยงได้เลี่ยง แต่ถ้าหากเป็นพวกสัตว์เลี้ยงของเราเอง หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะห้ามเขา พยายามหาวิธีที่คุณจะไม่บาดเจ็บ หรือบาดเจ็บน้อยที่สุดน่ะ นะ ไม่งั้นโดนแน่ๆ โดนแน่ๆเลย เห็นหน้าไพ่เนี่ย โดนแน่ๆ โดนกัด โดนฟัด โดนตี ของตกใส่ โดนฟาด โอ้ย สารพัดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางเดือน บอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างอันตราย <laughs> อันตรายอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไพ่ที่ขึ้นปลายเดือนน่ะ ก็เห็นกันแล้วเนาะ คือแบบว่าไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นอะไรร้ายแรงถึงขั้นแบบ อืม ถึงแก่ความตายเลย ไม่ถึงขนาดนั้น แต่บางทีมันบาดเจ็บ ค่อนข้างรุนแรงอ่ะ อืม สุขภาพไม่ดี อาการ โรคกำเริบขึ้นมาค่อนข้างหนัก ให้ประคับประคองดูแลตัวเอง รักษาตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะ ในช่วงปลายเดือน มันมีเหตุ มัน มันไม่แน่เหมือนกัน ถ้าหากขึ้นแบบเนี้ย ยิ่งถ้าหากใครที่แบบว่าทำงานหนักๆมาตลอด แล้วไม่ค่อยได้พักผ่อนน่ะ แล้วไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง แล้วยิ่งถ้าหากใครเป็นพวกชอบฝืน ฝืนร่างกายสังขาร ถึงเวลานอนไม่นอน ถึงเวลากินไม่กิน เวลา เวลานอนก็นอนแบบเครียดๆ ถึงเวลากินก็กินแบบขอไปที ฟาสต์ฟู้ด ฟาสต์ฟู้ด จังฟู้ด หรืออะไรที่แบบไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้ช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูซ่อมแซมขึ้นมา ระวังมันจะน็อกแบบอยู่ดีๆก็วึบ วึบ ปั๊บตื่นทีอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย กลัวเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นอย่านะ คุณหาเวลาพักผ่อนให้พอ ทานอะไรที่มันมีประโยชน์บ้าง เดี๋ยวนี้อาหารเสริมหรือพวกโภชนาการดีๆ มันมีให้เลือกเยอะมาก ช่วงนี้คนตื่นตัวเรื่องสุขภาพกันเยอะนะ เออ เพราะว่าอาการป่วยไข้มันไม่ลังหรอก ความจริงต้องแอบขอบคุณโควิดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาแบบดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ถือว่ามี มีข้อ ข้อดีในข้อเสียเนาะ เออ เพราะฉะนั้นพยายามดูแลสุขภาพกันหน่อยนะจ๊ะ แล้วอะไรที่มันร้ายแรงมันจะได้ลดดีกรีความแรงลง เออ จากสิบไม้เท้าก็เหลือหนึ่งไม้เท้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย สิบไม้เท้าแบบหนักหนาสาหัส เหลือหนึ่งไม้เท้าแห่งความสำเร็จแทน ฟาดฟันโรคภัยไข้เจ็บกระจุยกระจาย ร่างกายแข็งแรง แต่เท่าที่ดูนะ ถ้าคุณดูแลตัวเองดีไม่ประมาทประคับประคองตัวเองไปได้จนผ่านเดือนเนี้ย ไม่มีปัญหาเลย เรื่องสุขภาพจะดีมาก เออ พอเข้าเดือนใหม่นี้สุขภาพก็ฟื้นฟูแล้ว มันเป็นแค่ช่วงเคราะห์ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้แบบเป็นตลอดไป เพราะฉะนั้นประคับประคองตัวเองเรื่องสุขภาพให้ดีนะ แล้วคุณก็จะแฮปปี้เลย พอเข้าเดือนหน้าก็โอเคแข็งแรงและผ่าน ผ่านช่วงนี้ไปได้ อ่ะ ต่อไปเราไปดูโชคลาภกัน โชคลาภชาวราศีเมถุนมีไหม มาไหม เป็นอย่างไรบ้าง ไหนมาดูสิ เออ มาค่ะ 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 ใบนี้ค่ะ เอ้า ลำดาบอีก เอ้า มีอีกหนึ่งดาบขึ้นมาอีก เอ้า ห้าถ้วย เออ โชคลาภไม่มี <chuckles> สรุปเลย โชคลาภไม่มี <chuckles> ไม่มี มีเสียมากกว่าได้ ยกเว้นคุณไปแข่งขันอะไรแบบ แข่งขันแบบเดี่ยวๆด้วยนะ คนเดียวเดี่ยวๆ ฟาดฟันด้วยตัวเอง ด้วยพลังของตัวเอง บางคนอาจจะมีไปสอบแข่งขันหรือเปล่า หรือว่าไปแข่งขันอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะต้องให้ได้ชัยชนะมา บอกเลยว่ามีสิทธิ์ชนะกลางเดือน เอ่อ ต้นเดือนยังไม่เท่าไหร่ เข็นเขี้ยวมาก เหนื่อยยากลำบากมาก มันเป็นโชคลาภที่เหมือนผ่านความลำบาก อืม ต้องผ่านความลำบากก่อนถึงจะได้มา เลยแบบไม่รู้จะเรียกว่าโชคลาภดีไหม ปกติโชคลาภมันควรจะดีแล้วก็ง่ายๆเนาะ แต่นี่คือแบบเหมือนต้องฟันฝ่าก่อน แล้วถึงจะได้ ต้องแข่งขันก่อน ต้องทุ่มเทอะไรก่อน แล้วมันถึงจะได้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงเวลาที่มีสิทธิ์ได้คือช่วงกลางเดือน ถ้าหากเลยกลางเดือนไปแล้ว พออยู่ปลายเดือนเนี่ยคือหมดเลยอะ มันไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ตอบ แล้วก็ไม่ว่าจะเสี่ยงดวงหรือว่าแข่งขันอะไรก็ตามนะ ถ้าเป็นช่วงปลายเดือนน่ะ อืม ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เปิดเพิ่ม ให้ขมักเขม้นเข้าไว้ ถ้าบางคนเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีสอบแข่งขัน หรือว่าต้องไปแข่งอะไร หรือจะต้องไปชิงชัย เอาชัยชนะอะไรมา ถ้ามันหากเกิดในช่วงระยะเวลาปลายเดือน ไม่เป็นไร เราทุ่มเทใน ในสิ่งที่เราทำได้ให้ดีที่สุด ทุ่มเทแบบเต็มที่ให้ดีที่สุดไปก่อนเลย แล้วได้แค่ไหนก็โอเค แค่นั้นพอใจนะจ๊ะ เพราะจากไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะ คือมันได้แต่มันเสียเยอะกว่าได้ไง มันเสียเยอะกว่าได้ แล้วคือส่วนใหญ่ไอ้ที่เสียไปมันจะเป็นเหมือนใจอะ เสียใจ ใจเสียอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เสียเยอะกว่าเดิม แต่ถ้าหากคุณสามารถแบบวางใจปกติได้เนี่ย ทำเต็มที่เลยนะ แบบว่าทำเหตุเต็มที่เลย บางคนถ้าหากต้องสอบแข่งขัน หรือว่ามีสัมภาษณ์งาน แล้วต้องแข่งกับคน คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ให้คุณทำเต็มที่เลย อัพสกิล ทำทุกอย่างให้เต็มที่เลยนะ แล้วผลจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไป เออ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างแม่งเว้ย รอบ รอบหน้ายังมีเว้ย อะไรอย่างงี้ เออ หรืออย่างอื่นให้ทำก็ยังมี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ อันอื่นก็ต้องได้วะ ประมาณนั้นน่ะ นะจ๊ะ โอเค เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องโชคลาภขนาดนั้นนะ ทำให้ดีที่สุดก่อน แต่ช่วงที่ดีที่สุดนะ กลางเดือน <chuckles> อยากเสี่ยงโชค อยากจะแข่งขัน อยากจะอะไร ยังไงให้ได้รางวัลกลางเดือนจ้ะ นอกนั้นไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมี เออ โอเค เรียบร้อยแล้วจ้าของชาวราศีเมถุนนะคะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม Horo With Sis และรับชมกันจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ